ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของ 7 บาปนะครับ ก็เป็นอัปเดตประจำวันที่ 12 นะ ว่าแล้วเราก็ไปดูเนื้อหาอัปเดตกันเลยดีกว่าครับอัปเดตแรกของ วันของสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นเทศกาลประลองไบเซลชั้นสูงนะครับซีซั่น14 นะ ก็ระยะเวลาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เนี่ยไปจนถึงวันที่ 1 นะครับ เดือน 1 นะปี 2024 นะครับ จะมีกฎประจำซีซั่นนะครับ ทำให้เกรดท่าไม้ตายที่เพิ่มจาก passive เนี่ยเพิ่มได้ไม่เกิน 3 จุด กติกาพิเศษนะครับ สัปดาห์แรกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 12 นะครับ จนถึงวันที่ 25 เดือน 12 นะ กติกาคือหากอัศวินทั้งหมดสร้าง damage แก่ศัตรูเนี่ย จากการใช้ skill ใน turn ของพวกพ้องเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มปริมาณ damage ที่ได้รับเนี่ย 30% นะครับแก่ตนเองเป็นเวลา 2 turn นะไม่ปรับใช้เมื่อศัตรูที่ได้รับ damage เสียชีวิตนะครับ ต่อมาเนี่ยสัปดาห์ที่ 2 เนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เนี่ยจนถึงวันที่ 1 นะครับเดือน 1 ปี 2024 นะ อัศวินทั้งหมดเนี่ย เพิ่ม damage ที่สร้างจาก skill โจมตีเดี่ยวเนี่ย 30% นะครับผมแล้วก็จะมีรางวัลอันดับประจำซีซั่นนะครับ ก็ตามนี้นะก็เหมือนทุกทีนะครับก็แจกเป็นเฮลบัมนะต่อไปก็เป็น แพ็กเกจนะครับเป็น reset limit การซื้อนะครับ3แพ็กเกจนะของอลิซาเบธ นะครับใครที่ อยากจะเติมเปิดต่อก็อันนี้ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็เปิดให้รีอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ 20 ตัวของตู้ rate up นะต่อไปเป็นกิจกรรมหอคอยแห่งการฝึกฝน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็มีแจกพวก ตั๋ว jump box แล้วก็พวก อัพ ตัวละครนะครับก็อย่าลืมไปทำกันให้ครบด้วยนะสำหรับหอคอยฝึกฝนนะต่อไปเป็นพาเลทกิจกรรมบอสนะครับ festival นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพิ่มบอสเข้ามาใหม่2ตัว นะ ก็ไปตีแลกของกันให้ครบนะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็นฮอกพาร์ทนะ ซีซั่นใหม่ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 นะครับจนถึงวันที่ 9 เดือน 1 นะสำหรับฮอกพาร์ท รอบนี้ก็จะเป็นชุดของเมลิโอดัสนะครับสเก็ตบอร์ดนะเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดไปซะแล้วดัตเรานะครับต่อไปเป็นกิจกรรมบริจาคให้กับหมู่บ้านนะครับก็บริจาคแล้วก็ได้จี้นะครับ ใครที่ขาดจี้ก็บริจาคหมู่บ้านได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ สุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสนะการฝึกพิเศษนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลโอเนส อัปเดตของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นอัปเดต part หลังนะครับของกิจกรรมครบรอบ4ปีครึ่งนะก็ไม่มีอะไร นะครับคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีตัวใหม่เข้านะครับไงก็เก็บเพชรดองเพชรรอกันไว้ได้เลยนะครับ เผื่อใครจะเปิดนะผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูอาทิตย์หน้าเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ